สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ Channel Monkey Art ทุกท่านเลยนะครับ และวันนี้ผมก็จะมารีวิวอีเวนต์ประจำวันที่ สามสิบ นะครับ ก็รีวิวช้าไปหนึ่งวันนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ก็ ไปอะไรล่ะ ไปชนะคูณสองคูณสามคูณห้านะครับ ก็จะมาเปิด ให้ดูนะครับว่า เจาะการ์ดนะครับ มันเจาะกันยังไงนะครับ ผมก็จะลองครับ ก็ไม่ได้ไปดูของใครมาเลยนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ การ์ดมาใหม่นะครับ ฮารุกา ฮารุกะ อ่านนี้ไหมครับ ฮารุกา ฮารุกะ ก็ เป็นจี้ควบคุมลูกเต๋านะครับ ก็ เพิ่มการควบคุมลูกเต๋า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ S S บวกสุดยอดดีกว่านะครับ เดี๋ยวต้องไปดูที่จี้นะครับ จี้มันดีไหมนะครับ เอาคุมเต่าเจ็ดเจ็ดนะครับ โอเคครับ ก็สตัดประมาณนี้นะครับ ส่วนลดค่าผ่านทาง ห้าเก้า ชนะเกมโบนัส ห้าแปด นะครับ ค่าใช้จ่ายถูกลงก็ สี่สิบสาม นะครับ โอกาสทองก็ หกสิบห้า นะครับ ค่าก่อสร้างถูก เจ็ดเอ็ด นะครับ แล้ว แล้วก็การควบคุมลูกเต๋า เจ็ดเจ็ด นะครับ แล้วก็ส่วนลดการซื้อต่อ หกห้า นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็คุมเต๋า เจ็ดเจ็ด ก็ ดีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเจาะให้ดูนะครับ ก็จะลองเจาะเลยเลยแล้วกันครับ โอเค เรามาพูดถึง <coughs> ลูกเต๋าขาวนะครับ ตอนนี้ก็มีบัฟนะครับ นี่ครับ ก็เพิ่มออกจากเกาะเป็น ห้าสิบ นะครับ ก็ โบนัสทอง โบนัสคะแนนอันดับเนี่ยก็บวกเยอะมากๆครับ ก็ ก็ดีนะครับ ก็สำหรับคนปั๊มถ้วยนะครับ บวกถึง ห้าสิบ เลยนะครับ บวกเยอะนะครับ เป็นหวัดนะครับ โอเค เรามาเปิดหา ฮารุกะ ฮารุกะเลยดีกว่านะครับ ก็ แพ็กการ์ดรับประกัน A บวกเนี่ย ก็จะเปิดไม่ได้นะครับ ผมขอเปิดชุดการ์ดพรีเมียมแล้วกันนะครับ ไม่มีแสงนะครับ เซ็งเลยครับ โอเคครับ ไปเปิดต่อไปนะครับ ลูกบาศก์ทองเพียบเลยนะครับ ก็ลบไปแล้วนะครับ ลูกบาศก์ เอ่อ ลูกบาศก์ ซิลเวอร์นะครับ โอเค เปิดต่อนะครับ ไม่มีแสงเลยนะครับ ที่จริงผมจะได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะครับ เปิดอย่างนี้เนี่ย โอเค ต่อครับ ผมจะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ โอเค เปิดต่อนะครับ ได้ยากนะครับเนี่ย มันไม่มีแสงครับ ได้ยาก เปิด ส่งมาม่าทองแล้วกันนะครับ ไม่ได้นะครับ ผมก็ขอเปิดแค่บวกห้าพอนะครับ เก็บบวกสามสิบไว้ อีเวนต์หน้านะครับ โอเค โอเค เปิดแต่บวกห้านะครับ โอเค มีแสงครับ A บวกนะครับ โอเค มีแสงแล้วนะครับ สีอะไร สีม่วงนะครับ A บวกอีกแล้ว ไม่มีแสงนะครับ ต่อเลยนะครับ ก็มีการสุ่มสมบัติ เฟสติวัล ด้วยนะครับ ก็หาพวกอัญมณีมาเจาะรูนะครับ ก็ ผมก็ไม่อยากเสียเพชรนะครับ ก็ลูกเต๋าใหม่จะมาแล้วนะครับ ก็จะเก็บเพชรไว้นะครับ โห A บวกรัวๆเลยครับ อย่างนี้น่าจะจะไม่ได้อีกแล้วนะครับ โอเค ก็ อ่ะ สามสิบสักใบหนึ่งนะครับ โอเค สักแพ็คหนึ่งครับ แพ็คสุดท้ายนะครับ โอเค มีแสงนะครับ ขอ S เถอะครับ ไม่มีรวมฟิตนะครับ แย่เลยนะครับ มีแต่อัลบั้มนะ โอเค โอ้ ชื่อไม่ขึ้นนะครับ เจ้าสาวคิกทีนะครับ ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็มาดูที่เครื่องรางของเขาดีกว่านะครับ เพิ่มการควบคุมลูกเต๋า สี่เจ็ด ก็ยังน้อยกว่าหมวกสุดยอดนะครับ ก็ หมวกสุดยอดก็ประมาณ สี่สิบแปด นะครับ โอเคนะครับ ก็ใช้แทนได้นะครับ ถ้าใครไม่มีหมวกสุดยอด ถ้าใครไม่มีหมวกสุดยอดก็ใช้แทนได้นะครับ โอเค ไอ้ festival นะครับ ก็ถ้าสุ่มก็จะมี อัญมณีอยู่ในนี้นะครับ ถ้า เรามาดู เออ เดี๋ยวขอเปิดไอ้นี่ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะครับ ผมก็ไปเล่นคูณสองคูณสามคูณห้ามาแล้ว มาเปิด เอ่อ LINE ก่อนนะครับ คูณสามนะครับ ก็ที่เมื่อวานไม่ได้ cast ก็ ไปเล่นสมกล่องสมบัติเนี่ยแหละครับ โอเค เปิดเลยนะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ชนะเกมโบนัสบวกหกนะครับ โอเค ต่อไปก็ ต่อเลยนะครับ เอ่อ ก็ดีนะครับ ต่อไปก็ กล่องสมบัติระดับสูงนะครับ โบนัสทอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ อัญมณีอันไหนดีสุดนะครับ อันนี้และอันนี้ก็คือ แล้วก็จะมี โหมดล่าสมบัตินะครับ ก็เอาการ์ดมาชนกันแล้วเอาลูกเต๋าบวกแต้มเข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อันไหนดีสุดนะครับ ผมก็บอกเลยนะครับ การควบคุมลูกเต๋าอย่างแน่นอนนะครับ ก็ ดีนะครับ ก็ยิ่งทอยยิ่งเยอะยิ่งทอยแม่นนะครับ ก็ ดีนะครับ ดีอีกแล้วนะครับ ก็จะใส่ให้ดูนะครับ ก็ ใส่ประมาณนี้นะครับ โอเค เพิ่มเลยนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายสัญลักษณ์บนหัวนะครับ ไม่รู้ว่าเจาะได้กี่ช่องนะครับ น่าจะสามช่องนะครับ น่ารู้แล้วน่าทางจะสามช่องช่องนะครับ เสี่ยงดวงดูไหมครับ เอ่อ เพิ่มช่องอีกช่องหนึ่งได้ไหมครับ ก็เพิ่มได้เลยนะครับ สองช่อง ไปเพิ่มเลยนะครับ โอเค ก็เพิ่มประมาณนี้นะครับ สามารถเจาะได้สูงสุด สามช่องนะครับ รวมไปเลยนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ ใส่ยังดีนะครับ ก็ โบนัสทองใส่ไปก่อนเลยนะครับ อืม โบนัสทองใส่ไปก่อนเลยนะครับ เอ้ย แล้วมันถอด ถอดได้ไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดูแล้วน่าทางจะใส่แล้วใส่เลยนะครับ ก็ ผมก็เอาโบนัสทองแล้วกัน มันก็มีแค่แค่นี้นะครับ ค่าก่อสร้างถูกกับโบนัสทองนะครับ ก่อสร้างถูกก็อาจจะหายากครับ สีเขียวหน้าทางจะดีสุดแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เสียงอาจจะดีเลย์นะครับ ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม